อะไรนะคะ เดี๋ยว ไอ้ไรนะ ไอ้นุ้ยว่าโนราที่ ได้โอ่งแล้ว เคยฟังนะคะ เคยฟังนะ เคยฟังอยู่ไหนหรอ เอา YouTube
ไหนๆก็มาใต้แล้วนะครับหัวหน้า
กันจะไม่นะกันนะ แหล่นุ้ยใน YouTube แล้ว เดี๋ยวถ้ามิดตันคิดว่านุ้ยอีจำบทได้มะ ฟังไหมคะ เสียงปรบมือค่ะ ขอขอบคุณแฟนๆนะตั๊กแตนคืนนี้ หน้าเวทีสวัสดีแม่ดา ทุกทีลองตายน้องแม่ยังได้มา ทับโนราให้แม่ปา ได้ฟัง มาก่อนเชิญมานั่งข้างหน้าคนไหนมาช้าให้นั่งท่าอยู่หลัง คนไม่ใช่แฟนตุ๊กแตนร้องให้ฟัง คนไม่ใช่ชูฟังกันเยอะรายเรียง มาใหม่ล่าสุดละบังจากเม็ด มาใหม่ล่าสุดบังจากเม็ดแล้วเติ้น แล้วเติ้น แล้วเติ้น ต่อให้ดีต่อให้หน่อยดิ มาใหม่ล่าสุดบอกกันจักเม็ดมาใหม่ล่าสุดนะบอกกันจักเม็ดมาใหม่ล่าสุดนะบอกกันจัก
เอาว่าน้องสาวเอ้ย แม่
ตายโอ้งแล้ว พี่ฟงตักปะ พี่ฟงตักและทีมงาน วันนี้ทีมงานตั๊กแตนทุ่มเทการแสดงจนเกือบขาดไปสองคู่แล้วนะคะ เกือบขาดแดนเซอร์เต้นแบบทำไรอ่ะ ไหนไหนเราทำแบบไหนอะทำแบบไหนอะ ทำแบบไหน
แม่ ต้องอยู่ด้วยกันจนถึงจบโชว์เลยทีเดียว
งด เสียงปรบมือดังๆให้ความทุ่มเทของแตนแบนด์ของน้องๆแดนเซอร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวให้รองเท้าขาดนี่มันยังปะได้ แล้วเมื่อกี้ที่ท่านี้ท่านี้ ฮะเมื่อกี้เต้นยังไงไอ้ท่าแบบนั้นเมื่อกี้เนี่ยตรงนี้ เมื่อกี้ ฮะอ๋ออยากเห็นต้อง 100 นี่
อ๋อนี่ไงนี่ไงมี
รับทันทีเลย ท่าเมื่อกี้นั้น ฉีกนั้น อะไรนะ รองเท้าขาดสองคู่บ้านเจ๊ไก่ซื้อหมดเลยกี่หมื่นก็จ่าย อีหนู ถอดออกลูกถอด เดี๋ยวเต้นเสร็จก่อน โอ้ตายแล้วเจ๊ไก่ขายรองเท้าเหรอคะ แล้วเต้นอีกเป็นแบบไหนอ่ะ อ๋อบ้านสบายรีสอร์ท สุดยอดมากเลยมีท่าขอบคุณมาไหมลูก สาวต้องรอคอยไอ้ต้องรอคอยไอ้ต้องรอคอยไอ้ อีหนูมารับแบงค์พันลูก วีว่าโฮเทล คิดจะพักคิดจะสบายคิดจะพักวีว่าโฮเทล ฮะ เดี๋ยวนะ ถ้าเอาท่าเมื่อกี้อีกนี่มดลูกพังเลยนะ ได้แบงค์20ด้วย เดี๋ยว แบงค์20แบงค์ร้อยเมื่อกี้ได้1,000มีราคา20 บาทไหม มอบราคา20ให้พี่เขาหน่อย สาวตั้งรอคอยไอ้
อ้าวมีแค่นี้แหละครับ
20ก็ได้20เอาแค่นี้แหละ
โอ้
แม่ช่วงนี้เราพักเบรกรับโฆษณาสักนิดนะคะ วีว่าโฮเทล 1,000 บาทแล้วนะคะสบายพูดไป3 ทีนะฮะรอยเดียวไม่ได้พี่ มีอะไรอีกไหมคะ ให้หน่อย ไหนให้หน่อย ไหน ตอนนี้ไม่ได้ทำดังไหม สาวตั้งรอคอยไอ้ ไหน อะไรวะ สาวตั้งรอคอยไอ้ ถ้าเปลี่ยนไรนี่20 บาท สาวตั้งรอคอยไอ้ตั้งรอคอยไอ้ตั้งรอคอยไอ้ ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย
น้องไมค์ครับ ระหว่างที่น้องไมค์เต้นนี่น้องไมค์คิดว่าวัดกับโรงพยาบาลอันไหนใกล้กว่ากันครับ
เดี๋ยว ตอนนี้เดี๋ยวแบงค์พันมาแบงค์พันมาไว้ เจ๊ไก่บ้านสบาย ด้วยรักและห่วงใยด้วยรักและห่วงใยเจ๊ไก่บ้านสบาย คุยดิคุยดิคุยดิ คุยดิ อะไรเนี่ย 10 บาท
10 บาทมันมีท่า10 บาทด้วยไหมครับ
มา เดี๋ยวให้ สาวตั้งรอคอย
เมื่อกี้10 บาท
อันนี้จากไหนคะ โทรศัพท์มือถือเฟรนลี่ชา มือถือ โทรศัพท์เน็ตแรงไม่มีสะดุดเฟรนลี่ชา เดี๋ยว แบ็คเดย์ แม็กเบย์แม็กเบย์ เจเป็ดแม็กเบย์ เจเป็ดแม็กเบย์ พี่คะ พี่คะ อันนี้มันคือโรงแรมใช่ไหม รีสอร์ท แม็กเบย์รีสอร์ท ห้องนอนสบาย น้ำอุ่นหมาไม้
ต่ออีก
อะไรคะ วันเดอร์แลนด์ เดี๋ยวตอนนี้ค่ะพันไม่ได้เล่นมั้งพี่ แม็กเบย์รีสอร์ทแม็กเบย์รีสอร์ทแม็กเบย์รีสอร์ท เราต้องเก็บลูกเพื่อ ทีมงานของพวกเรา จัดเต็มอันนี้ ที่พันแก้วมานี่ตรงต้องการอะไรคะ เชฟวันเดอร์แลนด์ เชฟวันเดอร์แลนด์ แก้วนี้ ก่อนไปหาก่อนไปหาก่อน เชฟวันเดอร์แลนด์1 2 3ฮึบ
หมด หันมาอีกที หันมาก่อน หมดแล้วไม่ถึงมือเซ็กแล้วหมดแล้ว
โอ้โห ยังไงคะ ร้านเหล้าทอนสาราร้านเหล้าทอนสารา พักเบรกโฆษณาช่วงนี้กลั มีโฆษณามากมายแก๊กมาค่ะแก๊กมา อะไรคะ ประกาศตอนนี้ตั๊กแตนมีอาชีพใหม่แล้วนอกจากร้องเพลงแล้วนะคะรับรีวิวโฆษณาบนเวทีนะ รับรีวิวกัน มีร้านไหนนะ บุรีรัมย์โมบายช้าง โอ้โหบุรีรัมย์โมบายช้าง โอ้โห เดี๋ยว มาลุย จากไหนคะ เจ๊ค่ะอาหารตามสั่งตลาดพรเพชร นึกอยากจะกินอะไรก็อร่อย มีฮะ เจ๊ไก่บ้านสบายชุดแดนเซอร์เท่าไหร่ก็ซื้อเดี๋ยว แล้วถ้าเกิดว่าเขาเอาชุดแดนเซอร์ให้เธอแล้วก็จะใส่อันไหนล่ะ อะไรนะ ขอชุดแดนเซอร์ สองชุดเท่าไหร่ก็ซื้อ
อยากได้ชุดนักดนตรีมากเลยครับ
เจ๊ไก่บ้านสบายนี่มาแปลกนะ ดูแล้วโรงแรมรีสอร์ทนี่น่าจะเป็น exclusive มากๆเลย ฮัลโหล Hello my darling จากไหนคะถามมาเลยเนาะ
Neo Thai Food. Neo Thai Food.
นิวไทยฟู้ด นิวไทยฟู้ด อันนี้จากไหนคะ มิลกี้เบย์ร้านเหล้าท่าศาลาค่ะ มาแล้วยังมาลุย เชฟซานหาด ยาวเบวิวรีสอร์ทนี่นะตันนะทีละมาตันตั้งชื่อสั้นๆได้ ไอ้ชื่อยาวๆนี่มันไม่ถนัดสิ ชื่ออะไรเหรอเว้ย เชฟซานหาดยาวรีสอร์ท เชฟซานห รีสอร์ท เฮ้ พี่เบา พี่เบา ตั้งไปเหนื่อย ว่าไงคะ ว่าไงจ๊ะคุณพี่ เอา มาดามมาดามลีแม่เจ้าลีแม่ มาดาม ลูลูเอ็นลาลา ลูลูเอ็นลาลา ลูลูเอ็นลาลาลูลูเอ็นลาลา Thank you so much. เออพ่อเราไม่อ่ะ เดี๋ยวนะขนาดรีวิวในทีวีหรือว่ารีวิวในบนเฟซบุ๊กอะไรนี่ เขายังมีเป็นแบงค์พันนี้ของตั้ง10 บาทนั้น121 บาทแล้วใช้ตรงนี้กี่เบ็ด ร้านไหนนะร้านไหน อะไรนะ บังเอกโรตีบันทึก บังเอกโรตีบันทึก บังเอกโรตีบันทึกบังเอกโรตีบันทึกจำไปเลยร้านนี้ที่ไม่ไป
อ๋อโฆษณาสปอร์ตให้อยู่
อย่างนี้เลย อะไรคะ สนามช้างบุรีรัมย์ เดี๋ยวนะ ตอนนี้พี่เริ่มแยกแยะไม่ออกแล้วว่าพี่มางานเชียร์บอลหรือว่างานอะไร พี่น้องใจดีมากๆเลยนะคะ แฟนคลับเป็นกรรมการวัด 50%
แบงค์ครับ
แบ่งกรรมการวัดอ๋ออ้อยเข้าปากช้างแล้วมันไม่เคยคายออกมา นี่ ประเดี๋ยวนี้นะวันนี้นะเราจะไปแบ่งน้องๆกินข้าวกันนะมีใครรับเลี้ยงข้าวฟรีไหมฮะ เมื่อกี้นี้ทุบรีสอร์ทเลยนั่นเจ๊ไก่ใจปั้ม